ต้องบอกว่าผิดไปจากที่คาดหวังไม่น้อย กับคำพิพากษาของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ในคดีสลายการชุมนุมพันธมิตร เมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม ห้าหนึ่ง ที่องค์คณะผู้พิพากษาตัดสินยกฟ้องจำเลยทั้ง สี่ แก๊งออฟโฟร์ได้แก่สมชัยวงศ์สวัสดิ์อดีตนายกพลเอกชวลิตยงใจยุทธอดีตรองนายกพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณอดีตผบตรและพลตำรวจโทสุชาติเหมือนแก้วอดีตผบชน ในชั้นนี้คำพิพากษาถือเป็นที่สุดคงไม่สามารถไปเปลี่ยนแปลงแก้ไขอะไรได้แต่ก็น่าสนใจว่าการพิพากษายกฟ้องครั้งนี้ไม่ได้เป็นเอกฉันท์ไปสักทีเดียวข่าวว่าผลการลงมติขององค์คณะเสียงข้างมาก แปดต่อหนึ่ง ก็ต้องรอดูคำพิพากษาฉบับเต็มและคำวินิจฉัยส่วนตัวของผู้พิพากษาแต่ละคนกันอีกครั้งแล้วก็เป็นไปตามที่ดักคอไว้ตั้งแต่ต้นว่าหากศาลสั่งยกไม่ว่าจะทั้งสี่จำเลยหรือเพียงบางคนคณะกรรมการปปชในฐานะที่เป็นโจทยื่นฟ้องคดีนี้จะมีท่าทีอย่างไรโดยเฉพาะประเด็นการยื่นอุทธรณ์ที่รัฐธรรมนูญปี หกสิบ เปิดทางให้กระทำได้ภายในไม่เกิน สามสิบ วันหลังมีคำพิพากษา แต่ก็ต้องบอกว่าคดีนี้ตั้งแต่หมดยุคคณะกรรมการปปชที่มีปานเทพกล้าณรงค์รานเป็นประธานผลัดใบเปลี่ยนมือมาเป็นบิ๊กกุ้ยพลตำรวจเอกวัชรพลประสานราชกิจประธานปปชคนปัจจุบันก็มีความพยายามล้มคดีอยู่หลายครั้งหลังจากที่มีการผลักดันบิ๊กกุ้ยคนสนิทของบ้านวงสุวรรณเข้ามายึดหัวหาดปปช จากนั้นไม่นานบิ๊กป๊อดน้องรักบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกก็ไปยื่นเรื่องต่อปปชเพื่อให้พิจารณาถอนฟ้องคดีออกจากศาลฎีกาแรกเริ่มเดิมทีมีท่าทีว่าคณะกรรมการปปชชุดนี้จะรับลูกเสียด้วยแต่เมื่อสังคมคัดค้านอย่างกว้างขวางที่สุดจึงต้องยอมถอยหลังกลับแล้วก็พับใส่ลิ้นชักไว้ แต่การไม่ถอนฟ้องตามคำร้องของบิ๊กป๊อดก็ไม่ได้หมายความว่าจะทำให้ทุกคนไว้วางใจได้เพราะหลังจากนั้นเป็นต้นมาการต่อสู้ของปปชในฐานะโจทก์ในชั้นศาลฎีกาก็ถูกครหาอย่างหนักหน่วงว่าเป็นมวยชกไม่สมศักดิ์ศรี ถ้าเป็นมวยจริงที่ราชดำเนินลุมพินีนะคงจะโดนไล่ลงแบบไม่ครบยกไปแล้ว เหมือนกับที่วีระสมความคิดหนึ่งในผู้ที่เข้าไปให้การในชั้นศาลออกมาชำแหละหลังคำพิพากษานั่นแหละว่าตอนเข้าไปร่วมรับฟังโจทก์ทำประหนึ่งไม่เต็มใจขึ้นชก และในวันนี้จะมีการประชุมของคณะกรรมการปปชชุดใหญ่เพื่อพิจารณาคำพิพากษาของศาลฎีกาหลังจากที่แพ้คดีว่าจะอุทธรณ์หรือไม่ก็อย่างที่บอกแหละรัฐธรรมนูญปี หกสิบ เปิดช่องเอาไว้ให้ทำได้ภายใน สามสิบ วันหลังมีคำพิพากษาปกติแล้วในการต่อสู้ทุกคนย่อมอยากชนะเป็นธรรมดาเช่นเดียวกับปปชเองถ้าคิดว่าตัวเองเป็นโจทก์ก็คงจะไม่แฮปปี้นักกับการที่มีมติชี้มูลความผิดแล้วดันแพ้คดีเพราะมันก็เท่ากับว่ามติชี้มูลความผิดในครั้งกระนู้นไม่ถูกต้องนั่นเองรอดูเลยว่าที่สุดแล้วจะดำเนินการอย่างไรหากตัดสินใจว่าไม่อุทธรณ์โดยเหตุผลที่ฟังไม่ขึ้นบิ๊กกุ้ยก็คงต้องรอรับข้อครหาที่หนักหน่วงต่อไป ผลจากการรอดครั้งนี้ของแก๊งออฟโฟคงจะเหมือนยกภูเขาออกจากอก อย่างรายของบิ๊กเบือพลตำรวจโทสุชาติเหมือนแก้ว ดูเหมือนว่าจะทำใจเอาไว้ก่อนเข้าฟังคำพิพากษาเสียอีก มีการขอโทษขอโพยผู้ที่รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์เจ็ดตุลาที่เจอหน้ากันหน้าศาลเสียด้วย อีกหนึ่งก็คือสมชายวงศ์สวัสดิ์ที่พ้นมลทินทำให้พรรคสีแดงมีตัวเลือกในแง่ของผู้นำมากขึ้น จากที่ก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวออกมาว่าหมดตัวเล่นแล้วเพราะยิ่งลักษณ์ชินวัตรก็ถูกปิดเทอมยาว แถมสอจะลงเอยแบบเดียวกับทักษิณชินวัตรที่ต้องระเหเร่ร่อน ถึงขั้นต้องไปขุดน้องสาวในไส้อีกคน อย่างเจ๊แป๋วมณฑาทิพย์ชินวัตรมาเป็นคนถือธงกันเลยทีเดียว รวมถึงคิวของลิ้วล้อหลายคนที่ออกหน้าออกตาเสนอตัวขอเป็นเบอร์หนึ่งของพรรคแทนคนในตระกูลชินวัตร แต่พอตอนนี้ชายจืดเป็นไทย แบบนี้หลายคนก็คงจะอกหักดังเปาะแม้ตัวสมชายที่มีดีกรีเป็นอดีตนายกหนึ่งสมัยอาจจะไม่โดดเด่นอะไร แต่อย่างน้อยก็เป็นเขยตระกูลชินที่สั่งซ้ายหันขวาหันได้ แถมภรรยาตัวเองอย่างเจ๊แดงเยาวภาวงศ์สวัสดิ์แกนนำพรรคเพื่อไทยก็มากบารมีในพรรคซะเหลือเกิน น่าจะไม่มีปัญหาเรื่องการขันอาสาลงชิงชัยเก้าอี้นายกอีกครั้ง หลังจากคราวก่อนนั้นอาภัพเพราะไม่มีบุญญาวาสนาจะได้นั่งทำงานที่ตึกไทยคู่ฟ้าเลยแม้แต่วินาทีเดียว เชื่อว่าปี่กลองเลือกตั้งบรรเลงกันเมื่อไหร่ เจ๊แดงก็คงจะใช้สสกกภาคเหนือออกมาเชียร์กันสุดเล่มทิ่มประตู ให้สามีสุดเลิฟได้เป็นใหญ่อีกครั้ง แต่ถามว่าเสี่ยงไหม คงต้องบอกเลยว่ามาก เพราะอีกขั้วอำนาจคงไม่ปล่อยให้เกิดนายกสายชินเป็นอีกแน่ เพราะจะทำให้ปัญหาวนเวียนกลับมาเหมือนเดิม สมชายเองก็ต้องชั่งใจหนักเหมือนกัน เพราะมันอาจจะไม่โชคดีเหมือนรอบนี้ อย่าลืมนะว่าไอ้ที่รอดเนี่ยไม่ใช่เพราะตัวเองไม่ผิด เรื่องเนี้ยมันรู้อยู่แก่ใจ ว่าเพราะคดีนี้มีจำเลยชื่อพัชรวัฒน์น้องรักของบิ๊กป้อม คนที่เคยประกาศก้องมาแล้วว่า ตระกูลวงสุวรรณจะไม่ยอมให้ใครมารังแก จึงได้อานิสงส์มายังตัวเองด้วย แต่ถ้ากล้าเสี่ยงอีกรอบกับยาแรงกติกาใหม่ที่ออกมา บอกได้คำเดียวว่าไม่สั่งเตก็ต้องหนีออกนอกประเทศตามๆกันไปแน่นอน